สวัสดีครับ พี่น้องประชาชน ที่รักและเคารพทุกท่าน จากพฤติกรรมที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ได้ ดำเนินการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ปราบปรามผู้ชุมนุมประท้วงอย่างรุนแรง คณะไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย จึงขอประณามการกระทำของพลเอกประยุทธ์ ที่สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามพี่น้องประชาชนด้วยความรุนแรง คณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย จึงขอออกแถลงการฉบับที่ 8 ผมจึงขออ่านแถลงการฉบับที่ 8 ดังนี้ แถลงการฉบับที่ 8 คณะไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย คณะไทยไม่ทน ห่วงมิกสัญญีกลียุคใกล้ปะทุแล้ว โดยรัฐเป็นผู้เริ่มสร้างความรุนแรง คณะไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย ได้ประกาศไว้ว่าจะจับตาดูสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มต่างๆอย่างใกล้ชิด และเหตุการณ์ต่างๆได้ดำเนินไปตามที่คณะไทยไม่ทนวิตกกังวล และแสดงความเป็นห่วงไว้ก่อนหน้านี้ ถึงความพยายามสร้างเงื่อนไขให้เกิดความรุนแรงของรัฐบาล อย่างไม่ไว้หน้าประชาชน ไม่ได้พยายามปิดบังความกระเฮี้ยนกระหือรือในการทำร้ายประชาชน ไม่ยึดหลักสากล ไม่ยึดหลักสิทธิมนุษยชน และ ไม่ยึดหลักกฎหมายใดๆมาถึงจุดที่ผู้มีอำนาจโกรธแค้นประชาชน สถานการณ์จึงรุนแรงจนสาธารณชนไม่อาจยอมรับได้ และมีแต่จะเกิดความรุนแรงมากยิ่งขึ้นไปอีก สร้างความเสียหาย ทั้งชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน และเมื่อถึงจุดหนึ่งเหตุการณ์ก็จะบานปลายจนไม่อาจควบคุมได้ สิ่งที่รัฐบาลทำในวันนี้คือการจุดชนวนสงครามกลางเมือง สร้างความเกลียดชัง และความโกรธแค้น ให้ฝัง ในจิตใจของประชาชน ในภาวะวิกฤต ที่คนเสียชีวิตข้างถนน เสียชีวิตในบ้าน ผู้คนล้มป่วยได้รับการรักษาไม่ทั่วถึง ประชาชนยังไม่มีวัคซีนฉีดมากเพียงพอ เศรษฐกิจล่มสลาย เกิดวิกฤตทุกด้าน แต่ รัฐบาลกลับสนใจในการมุ่งทำร้ายประชาชน อุปกรณ์ปราบจราจรใหม่เอี่ยม ยิงแก๊สน้ำตา ยิงกระสุนยาง ฉีดน้ำสารเคมี ใส่ประชาชนอย่างไม่ยั้ง จนตำรวจ ใช้คำว่าขอสนุก กับการทำร้ายประชาชน ที่รัฐบาลทำมาทั้งหมดก็เพื่อยั่วยุให้ผู้ชุมนุมใช้ความรุนแรงตอบโต้ เพื่อที่จะนำไปสู่เหตุจลาจลใหญ่ เพื่อให้รัฐบาลทำตามแผนการที่วางไว้ นั่นคือ บีบให้ฝ่ายทหารประกาศใช้กฎอัยการศึก แล้วอาศัยอำนาจตามกฎอัยการศึก กวาดล้างฝ่ายตรงข้าม คณะไทยไม่ทนขอให้รัฐบาลหยุดแผนการอันชั่วร้ายนี้เสีย และให้แก้ปัญหาให้ตรงจุด นั่นคือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยเร็วที่สุด เพื่อยุติเหตุจราจล ที่จะนำประเทศเข้าสู่สงครามกลางเมืองโดยทันที 11 สิงหาคม 2564 คณะไทยไม่ทน สามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย นั่นคือแถลงการอย่างเป็นทางการของคณะไทยไม่ทน จึงอยากจะฝากไปยังพลเอกประยุทธ์ให้ตัดสินใจลาออกก่อนที่จะสายเกินไป สวัสดีครับ